สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป การทำไม้ถักผ้านะคะ การทำไม้ถักผ้าก็ไม่ยากนะคะ เราหาไม้ไผ่ มาแล้วตัดเป็นตามขนาดที่เราต้องการ นะคะ อันนี้ประมาณ 20 เซน แต่แล้วแต่ว่าคนไหนถนัดยาวถนัดสั้นนะคะ ก็เลือกเอา เวลาตัดนะคะ ให้เหลือ ข้อไม้ไว้ นะคะ อันนี้เพื่อที่จะทำหัวเข็มนะคะ ส่วนตรงปลายก็ปล่อยธรรมดานะคะ เราตัดมาแล้วก็เหลาให้มันเป็นท่อน ท่อนหนึ่ง เวลาแบบ เราลองจับดูค่ะ ว่าให้มันพอดีมือ เวลาจับถักอ่ะ มันก็จะได้ถนัดมืออย่างเงี้ยค่ะ บางคนชอบเล็กๆ เวลาถักมันก็จะง่าย แต่บางคนชอบแบบพอดีมือ เวลาถักก็จะไม่ปวดมือนะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็ตัดไม้มาก่อน ประมาณนี้ นะคะ หนึ่งอัน แต่ว่า ไม้กระบอกหนึ่งอะค่ะ เวลาเรามาผ่าแล้วได้หลายซีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไว้ใช้ไว้ขาย แล้วแต่ค่ะว่า จะเอาไว้ใช้ประโยชน์ยังไง ก็ มาลองดูกันนะคะ บางทีก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ให้เสียตังค์เยอะนะคะ อันดับแรกเลย แล้วก็มาสับตรงหัวเข็มเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นร่องลงไป
งอ ยอ งอ ความเรียกร้อง กูให้ยกตัวอย่างสองอย่าง
ที่สำคัญมันจะอยู่ตรงหัวเข็มเนี่ยค่ะ เราต้องบากลงไป ให้มันได้หัวเข็มลึกพอสมควร ที่พอจะเกาะผ้าเราได้อะนะคะ
ข้อ ก็ได้เรียนการศึกษามา
เรียน ลืม อ่านยังไง
นะคะแล้วเราก็ถากถากถากลงไป ให้มันเรียวลง แล้วก็จะเหลือข้อไว้ พอเราถากให้มันเรียวลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเหลือข้อตรงเนี้ยไว้สำหรับแบบเป็นปากเข็มให้เกี่ยวนะคะ
ทำไม
ผมก็ยกเลิกการศึกษา การการกรองการข้อมูลการประกอบ เลือกตัว การประกอบข้าวเปลือก ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสาลี แล้วก็ ตรงนี้ก็
กรองการกรองน้ำ
ยกตัวอย่าง เช่น
หนูก็ search ใน Google เลยการกรองกรองอะไร มานี่ การกรอง
พยายามถากคอเข็มให้มันแอ่นลงไปลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้ ปากเข็มละ นะคะ
กรองอากาศกรองไง
การ
เครื่องกรองอากาศเหมือนผ้าปิดจมูกครับ กรองโรคกรองอากาศ จะแบบ
แยกสาร
แยกฝุ่นออกไหม การกรองพวกนี้มันคือการแยกสารก่อนเขาเรียกแยกสาร
เห็นไหมคะ ได้ปากเข็มละ หนึ่ง
การร่อน
ทีนี้ต่อไปพอ
ร่อนถุงร่อนทองร่อนข้าวร่อน
ได้ความลึกพอประมาณแล้วประมาณครึ่งหนึ่งของเข็มที่เราเหลาไว้นะคะ เอาแค่ครึ่งหนึ่งพอแล้วปากเข็มมันก็จะลึกลงไปครึ่งหนึ่งทีนี้เราก็มาแต่งห
อันนี้การผงซักฟอกั
วให้มันเรียว เพื่อที่เวลาเราแทงเข้าไปในรูของผ้าค่ะมันจะมีช่องว่างระหว่างรูของผ้านะคะเวลาเราแทงเข้าไปมันจะง่ายขึ้น
กรอง
แล้วก็เหลาตรงหัวเนี่ยให้มันเรียวลง
เออ เขียนไปเถอะถูกไม่ถูกค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวผมก็บอกเอง ถูกบอกเลยมันถูก
ป๊าดเสียงดังแท้ ได้ละ หัวก็ จะเรียว ประมาณนี้ แต่ว่าให้มันเรียวกว่านี้หน่อยก็ดีนะคะ เราก็จะเหลา ทีนี้พอได้รูปร่างตามที่เราต้องการละ รูปร่างจะอยู่ประมาณนี้แต่นี่ยังไม่สวยนะแล้วก็มาค่อยๆเหลาให้มันเนียนๆนะคะเรียบๆพยายามค่อยๆเหลาไปให้มันเรียบๆเวลาเราดึงผ้าเนี่ยมันจะได้ไม่สะดุดนะคะ เหลาให้มันเนียนๆไป
ตัดกระดาษทำไมล่ะหมอติ๊ก ทำไปอีกของหนู
บางคนก็จะชอบให้คอเข็มเล็กๆหน่อย เวลาม้วนผ้ามันง่าย มันไม่เทอะทะเกะกะนะคะพอดีมือ แล้วก็เหลาไป เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ให้คอมันแหลมลงไปนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าใครมีผ้าอยู่ก็เหลาไปแล้วก็ลองเอาไม้เนี่ยควักผ้าดูนะคะว่า มันจะพอดีกับ มือเราไหมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ใช้งานได้ ทีนี้ก็ แล้วแต่ว่าจะตกแต่งให้มันเนียนมันเรียบกว่านี้ไหม นะคะ เราก็สามารถเอาไปต่อยอด รายได้ของเราได้อีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทำขาย ก็ทางร้านขายอันละ50 บาท นะคะ เอาไปต่อยอดได้ เนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะ มีไม้ไผ่ เหลือใช้หรือว่าที่ลูกค้าที่อยากจะไปลองถักผ้าถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหลาเอง เอามาทำใช้เองนะคะ ไม่สิ้นเปลืองนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ถ้ามี ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ